กินหมดเลยนะ ในปลา ตัวนั้นน่าแม่ทำไมปลาทองขยับอ่ะ น้องลีชอบปลาทองอ่ะ อีบุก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 เอาไม่ได้กินน้อยใจ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินน้อยใจโอ้โหเมื่อกี้เกือบเฉียด เฮ้ยแม่ปลาตาแดง แม่จ๋า
อืม
เห็นปลาตาแดงเลยนะ
นี่แหละ
ไหนปลาตัวอ้วนๆไหนปลาอีอ้วน นี่ไอปลาอีอ้วนน้องเล็กเก็บปลาตัวอ้วนน้องนี่จะแย่งชิงอาหาร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามือมา
ทำไมอ่ะเราจะแย่ง
ก็แม่ถ่ายวิดีโออยู่
อ้าวขอลองแย่งอาหารหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแม่จะแยกปลาไปแล้วงั้นปลาไม่เหลือแน่
โอ้ เออ แต่ปลาตัวนี้ยังมีชีวิตอ่ะ รอดมากเฮ้ยเฮ้ยมา ให้มาต่อสู้กัน
เนี่ยโดนโดน
โอ้โหดูท้องตัวนี้ดิตายหมดละ
โดน
ไม่ได้เสียงตอบ ตัวที่ตายเราได้ยินเสียงตอบอะ ตัวปลาตายเราได้ยินเสียงตอบด้วย ตัวปลาที่มันตายแล้วอะ เมื่อมึงมีหนวดนะไอ้บ้าโอ๊ย เหี้ยเดีย ปลาตัวไหนตาย พี่น้องปลาตัวไหนตาย ปลาตัวไหนตายว่าทำไมจ๊ะ โอ้โห ปลาครับคุณ ใครจะมากินตัวนี้ต้องเลือดอย่างสดเลยนะใครจะมากินตัวนี้เลือดอย่างสด
เอ้าแล้วหนูไปทำอะไรมัน
น้องไม่ได้ทำอะไรตัวนี้ปลาตายแล้วเนี่ยก็จะผ่าให้มันกินไง
ก็ไปผ่ามาดูจะแยกไว้
ทำไม
ไว้ใส่แกงค่ะ
อ่ะฮะเอาทำแม่บอกหนูตั้งแต่เด็ก ใส่แกงทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่แรกปลา มีต่อเข้าไปข้างในด้วยนะ ไอตัวน้อยพยายามออกมาแต่ก็พยายามออกไม่ได้ เขา
โหดูมันควักกินลูกกระตามันดิดูจากโทรศัพท์แม่ดูจากโทรศัพท์แม่ดูจากโทรศัพท์แม่เนี่ยเห็นไหมมันควักกินลูกกระตาใหญ่เลยเห็นไหม
โอ้โห เออว่ะ สงสัยตัวนี้มันชอบกินลูกกระตาเนาะ
เจาะกินหมดเลยเห็นไหม เจาะกินหมดเลยเห็นไหม
น่าจะแซ่บนะด้วย
อืม
เฮ้ยมีตัวหนึ่งแย่งกินอ่ะ กูไม่ให้รอดไม่ได้
เจาะมือ
ขอจับกุ้งได้ไหม ขอจับน้องกุ้งหน่อย เว้ย กูตายแล้ว กูเพิ่งเห็นมึงตายไง
แย่งละแย่งละ แย่งแย่งแย่ง
ที่ปลาทองตาแดง Wash โอ้โหมึงจะคอมทำไม คอมหาเพื่อ What แม่ตัวหนึ่งคอขาด แม่ขอตัวคอขาดมาก่อนนะ ตัวคอขาดตรงนี้ไม่ได้ทำมันนะ แต่มันคอขาด ดูนี่ นี่คนละครึ่งนะ เอา เหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะเนี่ยกินอาหารไม่ คุยอะติดคอตากินคำใหญ่เกินโอ้มันจะเกิดกินด้วยนะไอ้เกิดกินด้วยนะ นะตอนนี้เอาหางไปมึงเอาหางไปเลย กลัวหน้า มันนี่กูจะเอาตัวนี้เลย ของกูดูดไม่ นะ มันอดอยากมาตั้งแต่ไหนเนี่ย เฮ้ยแม่ตรงนี้มันช้ำๆแม่ปลาตัวนี้มันช้ำอ่ะ
เสร็จแล้วปลาเสร็จปูกินหมดแล้ว แล้วอย่าเพิ่งสิแม่ถ่ายคลิปอยู่ อย่าเพิ่งเอามือไป อย่าเพิ่งมือเนี่ยมือเนี่ย กัดกินอย่างอร่อยเลย
แต่ตอนกลางคืนมันปีนออกล่ะ ต้องขอดูเขียดตรงนี้หน่อย
อย่ากระโดดอย่ากระโดดกระโดดหนี ปล่อยละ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 หนีไปละ
เฮ้ยแม่น้องนึกว่าตัวนี้มันได้รับบาดเจ็บเฮ้ยแม่ตัวนี้มันจะคลอดลูก
หนีไปละ หนีไปละ
เฮ้ยมันจะคลอดลูกอ่ะ
หนีไปละ กินแล้วไงจะกินบ่อยๆไม่กินแล้ว ก็กินแล้วก็กินสิทำไมล่ะ
จิ เอ้าแต่ทำไมมีจมูกกับตาแปลกๆตาเป็นสีดำแล้วจมูกมันแล้วปากมัน
กินก็คือกิน
ตืดตืดตืดตืนตืน ตืด ตืนตืดตืดตืน มีปูตาบอดด้วยนะ เฮ้ยตัวหนึ่งจะคาบกินแต่คาบไม่ได้ อ้าวเอาอยู่นี่ก็กินเหรอไอ้ก็กิน โอ้โหดูปลาตายหมด
ไปละไปละ
มันลากไปกินละ โอ้โหมันกินเนื้อ นี่ มีตัวอะไรนะ ปูตาบอดเลยนะ